ข้อเสนอรูปแบบการบริหารจัดการและการดำเนินธุรกิจ ชุมชนคัดแยกขยะอิเล็กทรอนิกส์ ถือเป็นส่วนสำคัญในการจัดการขยะเพื่อยกระดับชุมชนที่คัดแยกขยะอิเล็กทรอนิกส์ให้ถูกต้อง ปลอดภัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จึงต้องมีการศึกษารูปแบบการดำเนินธุรกิจในปัจจุบัน เพื่อนำข้อมูลมาพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนคัดแยกขยะอิเล็กทรอนิกส์ให้สามารถพัฒนาเป็นวิสาหกิจชุมชนที่มีมาตรฐานได้ แนวทางที่สามารถพัฒนาและยกระดับชุมชนเป้าหมาย สู่การเป็นวิสาหกิจชุมชน หรือสถานประกอบการคัดแยกขยะอิเล็กทรอนิกส์ ต้องมีการปรับปรุงระบบบริหารบางส่วน โดยมีข้อเสนอรูปแบบการบริหารจัดการ และการดำเนินธุรกิจที่มีความเป็นไปได้ 3 รูปแบบคือ ข้อเสนอที่ 1 รูปแบบธุรกิจครอบครัวดำเนินการอิสระ ผู้ประกอบการสามารถดำเนินธุรกิจได้เหมือนเดิม แต่ต้องทำบัญชีอย่างง่าย เพื่อทราบผลการดำเนินงานที่แท้จริง ในรูปแบบของตารางรายงานรายรับรายจ่าย ทำให้ทราบกำไรขาดทุน โดยจัดทำเป็นรายเดือน และสามารถนำมารวมเป็นผลประกอบการรายปีได้ ข้อเสนอที่ 2 รูปแบบธุรกิจครอบครัวดำเนินการรวมกันซื้อและจำหน่าย ส่วนใหญ่จะดำเนินการจัดซื้อขยะอิเล็กทรอนิกส์เพื่อมาคัดแยกเอง ซึ่งในแต่ละเดือนสามารถออกไปซื้อขยะอิเล็กทรอนิกส์ได้ประมาณ 20,000 กิโลกรัมต่อเดือน ซึ่งหากมีการปรับปรุงการบริหารจัดการด้วยการรวมตัวเพื่อจัดซื้อรวมกัน ปรับปรุงการขนส่งจากกระบะมีคอกยกสูงมาเป็นรถบรรทุก 6 ล้อ จะทำให้ความสามารถในการรับซื้อวัสดุสูงขึ้นเป็น 150,000 กิโลกรัมต่อเดือน รวบรวมความต้องการขยะอิเล็กทรอนิกส์ในหมู่บ้านที่ต้องการซื้อ ติดต่อผู้ขายขยะอิเล็กทรอนิกส์ ดำเนินการซื้อ รวบรวมรถกระบะในการขนส่ง จัดส่งขยะอิเล็กทรอนิกส์ไปให้ผู้ประกอบการตามเวลาที่นัด การวางระบบการจัดจำหน่ายร่วมกัน หากมีการรวมตัวกันจำหน่าย จะทำให้มีปริมาณวัสดุที่คัดแยกแล้ว พร้อมจำหน่ายสูงขึ้น ทำให้มีอำนาจต่อรองในการจัดซื้อสูงขึ้นจากการรวมตัวกัน ส่งผลให้รูปแบบการจำหน่ายวัสดุที่คัดแยกแล้ว มีราคาสูงขึ้นด้วย ซึ่งการวางระบบการจำหน่ายร่วมกันต้อง รวบรวมผู้ประกอบการที่สนใจจำหน่ายรวมกัน ติดต่อผู้รับซื้อวัสดุที่คัดแยกแล้ว เจรจาการจำหน่ายเบื้องต้น วางแผนรับซื้อขยะอิเล็กทรอนิกส์กลับมา ซึ่งผลที่คาดว่าจะได้รับคือ ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการซื้อขยะอิเล็กทรอนิกส์มาคัดแยก เป็นการใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินที่มีอยู่ อาจมีแนวโน้มการขยายตัวเป็นธุรกิจชุมชนในอนาคตที่เกิดจากระบบการบริหารจัดการที่ดีขึ้น การจัดทำบัญชีรวมกันซื้อและจำหน่าย ข้อเสนอที่ 3 การรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เป็นการประกอบการบริหารเชิงธุรกิจ เป็นการร่วมกันสร้างระบบสวัสดิการให้กับสมาชิก มีการพัฒนาส่งเสริมความรู้ สร้างรายได้ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พัฒนาเศรษฐกิจชุมชนให้มีความเข้มแข็งทางการค้าในอนาคต และได้รับการส่งเสริมจากหน่วยงานภาครัฐเพิ่มมากขึ้น เมื่อการจัดตั้งเสร็จสมบูรณ์ โครงสร้างองค์กร กรรมการบริหาร ผู้จัดการ ฝ่ายจัดซื้อจำหน่าย ฝ่ายคัดแยก ฝ่ายบัญชีการเงิน รูปแบบการดำเนินงานรับซื้อวัสดุเมื่อได้รวมตัวกันเป็นวิสาหกิจชุมชน จะมีความสามารถในการปรับระดับขั้นกำลังการผลิตให้สูงขึ้น นอกจากนี้ การรวมตัวเป็นวิสาหกิจชุมชน ยังสามารถเพิ่มกำลังการรับซื้อและคัดแยก จะมีผลทำให้ต้องเพิ่มกำลังคนในการคัดแยก ปรับปรุงสถานที่ และปรับปรุงรูปแบบการบริหารงาน ซึ่งจะทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น การจัดทำบัญชีกรณีจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เพื่อให้สมาชิกที่เข้าร่วมได้เห็นข้อมูลที่แสดงผลการดำเนินงาน แสดงรายได้ค่าใช้จ่ายและกำไรที่ทำให้ผู้บริหารตัดสินใจในการดำเนินงาน และแสดงผลประโยชน์ที่สมาชิกและชุมชนจะได้รับจากการดำเนินงานวิสาหกิจชุมชน วิสาหกิจชุมชนควรทำการบันทึกและบัญชีด้านการรับซื้อ ด้านการดำเนินการคัดแยก และด้านการลงทุน ควรมีการบันทึกและปิดบัญชีประจำงวด เพื่อแสดงฐานะการเงินและผลประกอบการของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน จัดทำบัญชีรับจ่าย จัดทำใบเสร็จรับเงินเพื่อเป็นหลักฐานในการรับเงินจากสมาชิก จัดทำใบเบิกเงินเพื่อใช้เป็นหลักฐานประกอบการบันทึกรายการรายจ่ายที่เกิดขึ้น จัดทำสมุดบันทึกต้นทุนกำไรจากการจำหน่ายสินค้า จัดทำทะเบียนสินทรัพย์และเครื่องมือเครื่องใช้ จัดทำใบรับสินค้าซึ่งสมาชิกนำมารวมกลุ่มขาย จัดทำทะเบียนคุมสินค้า จัดทำรายงานงบกำไรขาดทุน ประโยชน์จากการรวมตัวเป็นวิสาหกิจชุมชน สามารถทำให้เกิดการเรียนรู้รูปแบบการคัดแยกที่เหมาะสม การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระหว่างครอบครัว อีกทั้งยังมีการส่งเสริมของหน่วยงานภาครัฐในด้านรูปแบบการดำเนินงานที่เป็นมาตรฐานแนวปฏิบัติที่ดีในการที่จะก้าวไปสู่สถานประกอบการคัดแยกขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกต้องปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม